พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตและทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยณ วัดถ้ำกลองเพลจังหวัดหนองบัวลำพูเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีโดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุดรธานีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบสาม พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศเมื่อทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณจังหวัดหนองบัวลำพู
ช่องวังหลวง
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตวัดถ้ำกลองเพลอำเภอเมืองหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูทรงเปิดเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตและทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ในการนี้ทรงสงและทรงบรรจุอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตลงในพระอบแล้วพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่อเชิญไปยังที่ประดิษฐานในเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต จากนั้นทรงเปิดเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตซึ่งคณะสงฆ์วัดถ้ำกลองเพลและศิษยานุศิษย์ร่วมกันสร้างขึ้นขนาดความสูง สิบห้าเมตรเก้าสิบห้าเซนติเมตร เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตอดีตเจ้าอาวาส ต่อจากนั้นเสด็จเข้าภายในเจดีย์ทรงวางพระอบอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตไว้ที่ประดิษฐานภายในเจดีย์ ทรงรับผ้าไตรแล้วทรงทอดพระไตรที่หน้าอัฐิ ธาตุเสร็จแล้วทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตซึ่งบรรพชาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ณ วัดศรีธรรมารามจังหวัดยโสธรแต่ได้ถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นเวลาสี่ปีต่อมาได้อุปสมบทณวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนครโดยมีพระอาจารย์มหาทองสุขสุจิตโตเป็นพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ จากนั้นได้สนองงานหลวงปู่ขาวอนาลโยเป็นเวลากว่า สี่สิบสี่ ปีโดยทำรงสมณคุณสมณธรรมอย่างงดงามจนเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของพุทธบริษัท หลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิริอายุได้ แปดสิบแปด ปี พรรษา หกสิบแปด ต่อมาคณะศิษยานุศิษย์ร่วมกับพุทธบริษัทสี่ดำเนินการสร้างเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต ณ ที่ประชุมเพลิงสรีระสังขาร ซึ่งเป็นสถานที่ที่หลวงปู่ได้กำหนดไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อัฐิธาตุ และอัฐบริขาร รำลึกถึงคุณูปการของหลวงปู่ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ภายในจัดแสดงอัฐิบริขารอาทิ สบงและบาตร รวมทั้งเอกสารและเครื่องใช้สอยอาทิ เอกสารแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลหนังสือเดินทาง กลด และเครื่องนุ่งห่มฤดูหนาว โอกาสนี้พระราชภาวนาวชิรากร อินทวายสันตุสโกรักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี